สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับ ชัยวิวัฒน์ Channel นะครับ หรือชัยวิวัฒน์ กาฬสินธุ์เนาะ นะครับ เปลี่ยน ชื่ออีกแล้ว นะครับ เพื่อให้ ข้อมูลอัปเดตอยู่ตลอดเนาะนะครับ เผื่อจะมีคนกาฬสินธุ์ นะครับ <coughs> มาคอยติดตาม นะครับ ประเด็นวันนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องสงสัยนะครับ หลายท่าน ที่ผมลงคลิปไปแล้วก็รู้สึกว่าสงสัยเหมือนผมเนาะ นอนไม่หลับตาเป็นหมีแพนด้าแล้วว่างั้นนะครับ มันก็น่าสงสัยนะครับ ถ้าผมไม่สงสัยผมก็คงไม่พูดนะ หลายประเด็นนะครับ สงสัย แม่น้องทำไมไม่ ขึ้นไปหาศพลูก นะครับ ทั้งทั้งที่มีคนแจ้งมาว่าเจอรองเท้าน้องแล้ว เจอศพ ลูกแล้ว นะครับ แล้วก็ วันเผาศพ ก็อ้างว่า ไม่อยากจะล้างหน้าลูก กลัวลูกจะ วิญญาณจะไม่สงบสุขอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีการสงสัยอีกนะครับ ผมเป็นคนขี้สงสัยนะ เสื้อผ้าน้องก็เผาหมด นะ ศพก็รีบเผา อันนี้คือ ความน่าสงสัยนะครับ แล้วยังมีอีกหลายประเด็นนะครับ ที่มันน่าสงสัย นะ ตามที่จริงแล้วเนี่ย คนที่น่าสงสัยนะครับ มันก็ต้องสืบมาจากคนที่อยู่ใกล้ตัวน้องก่อน นะ หลังจากน้องเสียชีวิตเนี่ย คนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ พ่อแม่พี่น้องนั่นแหละ แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียง ใครอยู่ละแวกนั้นแหละบ้าน นะครับ ก็น่าจะสงสัยคนใกล้ๆตัวก่อน แต่ก็ดัน ไปสงสัย ลุงพล นะครับ ทีนี้พอสงสัยลุงพลก็ มีหลายเรื่องที่ตามมานะครับ ที่ชี้เป้า ไปยังลุงพล ยิ่งทำให้น่าสงสัยยิ่งกว่านั้นอีก นะครับ แต่ประเด็นหลายประเด็นนะครับอย่างกรณี ช่วงแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย แม่น้องเนี่ยก็ ไปดูหมอนะครับ ไปดูหมออะไรอ่ะหมอทำตาทิพย์หรือหมออะไร นะตามหาลูกตัวเองนะครับจุดธูปบนบานศาลกล่าว แต่ช่วงหลังๆมา ลุงพลกับป้าแตนนะไปหาคนทรงเจ้า แม่น้องก็ห้ามไว้ แล้วก็บอก อะไรอ่ะ ไม่เชื่อ คนทรงเจ้า เนาะ อันนี้ก็คือเรื่องน่าแปลกน่าสงสัยอีก นะครับ ก็มีพระหลายรูปที่ออกมาพูด ว่า ใครเป็นคนฆ่าน้อง อย่าง อะไรหลวงปู่เตือนชัยเดือนชัยนะ แกก็พูด เหมือนกันนะนะ แต่ไม่ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าจริงไม่จริง นะ ที่ทำพิธีแล้วบอกว่า แม่บีบคอ อะไรพวกนี้นะอันนี้เป็นเรื่องสงสัยนะครับไม่ได้กล่าวหา หนำซ้ำพระก็ออกมาพูดอีก ว่าคนใกล้ตัว นะ พอบอกอย่างนั้นแม่ก็โวยวายอีก นะครับ ช่วงหลังๆ อันนี้เป็นเรื่องของไสยศาสตร์นะนะความเชื่อใครจะเชื่อไม่เชื่อ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ทำไมต้องมีอารมณ์อะนะพอพูดเรื่องพวกนี้ขึ้นมา รู้สึกว่าแม่น้องอาจจะมีอารมณ์ทันทีเลย นะครับฉุนเฉียวออกมาเลยนะ แต่ลุงพลกับป้าแตนนี่หาเหลือเกินนะครับหาหลักฐาน พยายามที่จะ ไม่ได้ด้วย นิติเวชก็จะเอาไสยศาสตร์นะนะ นะครับ คือพยายามช่วยทุกวิถีทางนะครับ แต่ว่า ก็ ก็ไม่เป็นที่โปรดปรานนะนะ ของผู้สูญเสีย มันก็เลยมีแต่เรื่องสงสัย ไอ้ช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับ พอทนายจะมาทำคดี ก็ เข้าไม่ได้อีกแล้ว นะครับ ให้กักตัวสิบสี่วัน นะ เหมือนมีการวางแผนกันไว้นะครับอันนี้เป็นเรื่องสงสัยนะครับอย่าคิดมากนะใครที่ได้ยิน เรามีหน้าที่ ที่จะสงสัยได้เป็นประชาชนนะนะ นะครับ ทั้งที่ตรวจโควิดก็แล้วนะเสียเงินตรวจก็แล้วแต่ว่าเข้าไม่ได้ นิติกรกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข พูดไม่ตรงกัน สรุปแล้วใครเป็นคนมีอำนาจ นะ ไม่ใช่สาธารณสุขเหรอเกี่ยวกับโรคระบาดนะนะ นะครับก็ให้ทนายไปกักตัวซะ ช่วงเวลาที่กักตัวก็ ล่อลุงพลซะยับเลย นะครับ คดีอะไรมั่งอ่ะ สามสี่ห้าหกคดีนะ มาเป็นชุดนะครับเหมือนมีการวางแผนไว้ อย่างล่าสุดวันนี้จะมากกอก นะ มาอีกก็จะขึ้นเขาก็มีเรื่องอีกนะ มีอะไรมากวนใจจุกจิกจุกจักอยู่เรื่อยนะมันก็แปลกนะครับอันนี้คือเรื่องสงสัยนะฮะ อย่าไปคิดมากนะครับ ผมเป็นคนขี้สงสัย หลายๆคนก็อาจจะขี้สงสัยเหมือนผมใช่ไหม นะครับ ก็ว่ากันไป มันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยต้องมีการสับขาหลอกกันนิดนึงนะ ท่านทนายก็เลยต้องไป ขออำนาจศาลนะครับเขาเรียกว่าคุ้มครอง นะ อย่างเขาเรียกว่าข้ามหัวแหละภาษา พูดง่ายๆนะข้ามหัว ข้ามสเต็ปนะครับไปหาศาลเลย ข้ามตำรวจกับข้ามอัยการนะครับ ไปร้องต่อศาลไว้ก่อน นะครับเผื่อมีอะไรไม่ชอบมาพากล เดี๋ยวมาจับตัวแล้วไม่ให้ประกันตัวอีกนะ มันไม่ใช่ร้อนตัวนะครับ ก็เรียกว่า ป้องกันตัวไว้ก่อน นะครับ เพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างมัน ถาโถมเข้ามา จู่โจมเข้ามา จะเอาให้ได้ว่างั้นเถอะ นะครับ ก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับกับเรื่องสงสัย หลายๆประเด็น ที่หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยเหมือนผม นะครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณมากสวัสดีครับ